อุ้ยเขาลบ เด้อพี่น้องเกี่ยวเขาล้มรอบแรง แว่ใส่นี้ได้แล้วเนาะทุกคน บ่มีหมองโป้งเด้มันลกเบิด
เกี่ยวหายเพิ่น
ตอนเช้า ซอยอันแรกให้เพิ่งเป็นอะไร
หมด
มัดบ่
เกี่ยวเหลว โอ้ยมื่นมื่นมื่น โอ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ต้มกระเหนียวกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย เกี่ยวหน้านะพี่น้อง หน้าข้าวล่มขี้ตมกระเหนียว มันนี่กับบรรยากาศมันนี่ก็เกี่ยวเขาตะเวนตกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งในกล้องคือว่ายังอันนั้นอยู่ครับความจริงแล้วตะเวนนี่ลิบเรียบร้อยพี่น้อง
ไปเมื่อพี่น้อง หลังจากเกี่ยวข้าวมาเบิดมื้อมื้อนี้ แต่เช้าจนค่ำพักเที่ยงน้อยๆ พาพี่พาน้องขึ้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้มื้อนี้ เฮ็ดกินกินข้าวแลง ขึ้นมาฮอดเฮือนถึงซานก็มืดพอดีพี่น้อง มาเห็นแต่ปี้งปลาเฒ่าแม่ปี้งปลาดุกนาไว้ท่า ทั้งเอาหลานนำ หลังจากที่เรามีปี้งปลาดุกนา แม่น้องคอมก็สิเฮ็ดแจ่วกับ นั่นก็คือ แจ่วหน่อส้ม ปี้งปลาดุกนากับแจ่วหน่อไม้ส้ม ปั้นน้ำมันออกก่อนพี่น้อง แจ่วหน่อไม้ส้มเราก็บ่ได้เฮ็ดเผ็ดดอกพี่น้อง เพราะว่า เฒ่าแม่เพิ่นก็สิกินนำ คันเฮ็ดเผ็ดหลายก็ย้านเพิ่นกินนำบ่ได้ อันนี้ใส่ใบผักแป้น แป้งนัวนำ ปลาแดกแหน่พี่น้อง บ่ใส่หลายเพราะว่า <laughs> ในหน่อไม้ส้มเพิ่นก็สิมีรสเค็มอยู่แล้ว เพราะเขาเจ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มเขาเจ้าจะใส่เกลือหลาย ปี้งปลาดุกนาแต่มื้อใส่ต้อนใส่โต่ง ป๊าดโตร้อนร้อน หอมหอม
มาเด้อยาลูกยาหลานกินข้าวหัวแม่เด้อตอนแลง ปิ้งปลาดุกกับแจ่วหน่อไม้ส้ม
ปี้งปลาดุกติ๊บขาวใส่ติ๊บเดียวบ่แม่
เออไปเอาไว้
มาแม่
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิร์ดสกูทุกคนพี่น้องเอ้ยเขาแรงน้ำกันมื้อนี้ปิ้งปลาดุกนากับตำแจ่วหน่อไม้ส้ม
ติ้ว
ได้จะคล่อง
ป้อนคนแน่หนูติ้วโลด
แม่สินั่งกินอยู่เทิงต่างบ่
ว่านั่งกินอยู่ที่แหล้ว แล้วก็ปลา
คือแต่ไห้แต่หน้า น้ำในกับท่านได้อาบลุยกินข้าวเบิดพลังงานพอคอมเบิดพลังงาน เพราะว่ารอบเที่ยงเพิ่นก็
พอพอพอ
จับน้ำแกงหน่อไม้
อืม
กินข้าวกับน้ำแกงหน่อไม้
อย่านางสูงอย่าว่าอย่านั่นอย่านี่ถอนอย่าลูกอย่าหลานนางตามอย่าลูกยาก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุทุกคน
เอ้ยกินยังน่ะ
ให้แม่ป้อนนะวะ
ป้อนป้อนป้อน
มาแม่ป้อนมา
เออ
กินตัวนี้เนาะ
เออเออเออ เออ เอากินกินลูกเอ้ย
เอาโม
เบิ่งเนี่ยเอาปลา
เบิ่งการ์ตูนนำท้าวคอม